สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดี เอฟ ซี มิตรหมอแคนแฟนหมอลำทุกท่านครับผม วันนี้เราจะพูดถึงข่าวความเคลื่อนไหวของสาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้อง เป็นอย่างขึ้นพูดถึงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพราะว่า เป็นวงที่เป็นวงหมอลำที่กำลังมีกระแสและเป็นวงหมอลำที่กำลังกำลังได้รับความนิยมในขณะนี้ ถือว่าเป็นอันดับหนึ่งของหมอลำเพลินกันเลยพี่น้อง เขาจะเอาความเคลื่อนไหวของสาวน้อยเพชรบ้านแพงแต่ละมือมือมาเล่นมาเล่าพี่น้องสู่ฟังกับความเคลื่อนไหวของอีหลาอุ๋งอิ๋งเฮาเหตุการณ์จังใดเป็นจังใดเฮามาวิเคราะห์กันพี่น้องก่อนอื่นเขาจะวิเคราะห์วิเคราะห์กันเขากะมาพูดถึงอ่าหลังจากสาวน้อยเพชรแพงพี่น้องสาวน้อยเพชรแพงเพิ่นเล่นต่างต่างจังหวัดมาไล่เล่นมาเล่นมาเรื่อยมาโคราชแล้วก็มาปราจีน แล้วเมื่อคืนนี่เล่นอยู่อ่าอ้อมน้อยปาร์คพี่น้องก็ถือว่าเข้ามากรุงเทพอ่าครั้งแรกของเทื่อแรกของอ่ารอบนี้พี่น้องก็คือเข้ามาแล้วก็แล้วก็ออกไปปราจีนแล้วก็ค่อยเข้ามาใหม่สิ่งที่เขาเห็นก็คือเข้ามานี่เข้ามากรุงเทพยามใดสิ่งที่เขาเห็นเป็นประจำก็คือสื่อมวลชนต่างๆพี่น้องเพิ่นมาทำข่าวหลังเวทีหลายๆเทื่อจะเห็นสื่อมวลชนต่างๆมาทำข่าวหลังเวทีแล้วก็อยู่อ้อมน้อยปาร์คคือกันมีสำนักข่าวใหญ่สำนักข่าวหนึ่งก็คืออมรินทร์ทีวีครับเพิ่นบุกสัมภาษณ์อีหล่าอุ๋งอิ๋งเฮาหลังเวทีเลย สัมภาษณ์เรื่องใดเดี๋ยวเข้าไปตามข่าวกันว่าออกข่าวหรือยังแต่ผมก็บ่ได้เบิ่งช่องไออาอมรินทร์ทีวีเท่าไหร่นะครับพี่น้องช่องบันเทิงผมเบิ่งแต่อ่าช่องแปดช่องหยังว่าไป เอฟ ซี ผู้ใดเบิ่งแล้วก็มาตอบคอมเมนต์ให้ผมแหน่อีหล่าสัมภาษณ์ว่าไดผมว่าอุ๋งอิ๋งให้ผมเชื่อว่าอุ๋งอิ๋งตอบสัมภาษณ์สื่อได้ดีครับผมคิดว่าน้องก็มีความสามารถแล้วก็มีโตใหญ่อ่าความหมายคือโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ขึ้นน้องอาจจะตอบได้ดี ผมคิดว่าอุ๋งอิ๋งตอบได้ดีอยู่แล้ว ผมมั่นใจแน่นอนพี่น้องเขาก็เห็นว่าอ่าเข้ามากรุงเทพไม่ได้จะมีสื่อต่างๆอ่าอย่างหลายๆสื่อล่ะที่ทุกครั้งที่เขาเข้ามาบ่แต่ช่องอมรินทร์ช่องหลายๆหลายๆช่องที่เขาเห็น แต่มาเมื่อวานเขาเห็นอ่าช่องอมรินทร์ช่องหนึ่งครับพี่น้องช่องเดียว แล้วก็อาจจะบ่มีเวลาหลาย หรือฉันอาจเวลาอาจจะไปขายของซอยแม่เพื่ออะไรช่วงนี้น้องก็ไว้พักผ่อนแล้วก็มื้อนี้ครับมื้อนี้ที่แอดอัดคลิปนี้ก็คือวันที่ยี่สิบเก้าครับก็เล่นอยู่ปาจีนเล่นอยู่ปาจีนกลับเล่นอยู่ปาจีนแล้วก็สิกลับมากรุงเทพคือเก่าพี่น้องดังบ่ดังอีหล่าดังบ่ดังกันนี่แหละครับสื่อมวลชนในการให้การสนใจสื่อมวลชนในการสนใจทำคงทำข่าวมาสัมผัสหลังเวทีในการผกบันเทิงผู้ใดว่าอีหล่าบ่ดังกลับมาเบิ่งเอาเลยพี่น้องผมอุ๋งอิ๋งนี่บ่ธรรมดาและก็น้องมีรุ่นอีก รางวัลด้วยครับคมชัดลึกอวอร์ดปีนี้อีหลาอุ๋งอิ๋งเฮาก็มีลุ้นว่าจะได้สองปีซ้อนบ่ ก็ได้บ่ได้ก็ขึ้นอยู่ เอฟ ซี เพิ่นจะโหวตให้บ่ผมเชื่อว่า เอฟ ซี หลาอุ๋งอิ๋งเฮา บ่ถิ่มบ่ปาอีหลาครับโหวตช่วยกัน จะสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่อุ๋งอิ๋งได้สองปีซ้อนพี่น้องผมเชื่อว่า เอฟ ซี ทุกท่านก็อยากให้อีหลาได้ก็สู้เต็มที่ ถึงไหนถึงกัน แล้วก็จันอุ๋งอิ๋งได้อีกปีนี้มันก็เป็นอ่า ต่อยอดน้องได้ถึงว่าจะโหวตเสียเงินโหวตฟรีก็ตามเรื่องแนวนี้มันต่อยอดได้พี่น้องคนจะฮู้จักหลายน้องก็มีงานขึ้นน้องเติบโตแล้วก็ มันจะไปตามสเต็ปเรื่อยๆอันดับแรกเขาก็ต้องได้รางวัลประเภทพวกนี้มาก่อนแต่ว่าอย่างอีหลาอุ๋งอิ๋งเฮาปีที่แล้วก็ได้ปีนี้ก็ ก็หวังว่าอาจจะได้อีกพี่น้องผมก็ว่าอุ๋งอิ๋ง ก็มีสิทธิ์ได้คือกันพี่น้องคลิปนี้ก็เอาความเคลื่อนไหวของวงสาวน้อยเพชรแพงและความเคลื่อนไหวของ อ่าอีหลาอุ๋งอิ๋งมาฝากพี่น้องว่า เขามากรุงเทพแล้วเป็นจังไดมีสื่อมวลชน อ่ามาสัมผัสหลังเวทีก็เลยเอามาแจ้งข่าวสาร อ่าทุกท่านว่าช่องอื่นอาจจะเว้าไว้แล้วครับแต่ช่องผมอาจจะช้าไปหน่อยเพราะว่า อ่าก็บ่ได้มีก็มีก็ติดภารกิจก็คืองานประจำก็จะมีเวลามาลงข่าวพี่น้องก็ ก็เพิ่นข่าวไปก่อนแหละก็บ่หยังครับก็หวังว่า อ่า เอฟ ซี ทุกท่านใส่กำลังใจมาเบิ่งมากดไลค์กด เพื่อกำลังใจให้ครับบ้านนอกอาจจะว่าบ่กระซับกระเสงบ้านนอกอาจจะว่าบ่ม่วนคือช่องอื่นเพิ่นแต่ก็ จะพยายามนะพี่น้องก็ฝากกดเป็นกำลังใจให้ช่องบ้านนอกออนซอนแน่เพื่อที่จะทำ ข่าวเกี่ยวกับวงการหมอลำและ ข่าวเกี่ยวกับอีหลาอุ๋งอิ๋งจะเอามา support ให้พี่น้องได้ฟังว่าช่องใดเพิ่นบ่อ่านบ่เว้า ช่องบ้านนอกออนซอนจะเน้นแต่ข่าวช่อง อีหลาอุ๋งอิ๋งและก็ สาวน้อยเพชรแพง จนกว่าพี่น้องจะบ่ฟังบ่เบิ่งพี่น้องครับคลิปนี้ก็ ฝากไว้คำนี้พี่น้องอย่าลืมนะครับเด้อ คมชัดลึกอวอร์ดไปโหวตซอยกันหลายๆ ผู้ใดมีเงินก็โหวตเสียเงินผู้ใดบ่มีก็โหวตฟรีครับไปโหวตฟรีเข้าไปเว็บไซต์กดอุ๋งอิ๋งสิบนาทีโหวตได้เทื่อนึง ก็ไปซอยกำลังใจกันแล้วก็หนังไคอ้อนะครับเด้อวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมไปให้กำลังใจกันไปเบิ่งว่า หนัง บอสโจเพิ่นสร้างนี่ผมว่าดีกรีบ่ธรรมดาครับพี่น้องระดับสากทมทุนทางยี่สิบห้าล้านพี่น้องก็เชื่อว่าหนังเรื่องนี้ผมคิดว่าก็ปังแน่นอนครับคลิปนี้ สวัสดีครับ